Eeds Channel สวัสดีค่ะ พระคาถาบูชา องค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี วิธีการปฏิบัติบูชา จุดธูปสามดอกพร้อมด้วยดอกไม้และเทียน เครื่องสักการะ หมากพลูบายศรีหนึ่งคู่ คาถาชินบัญชรย่อ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี เมตตามหานิยม เสริมสิริมงคลชีวิต พิชิตภัยพาล ภาวนาเป็นประจำ จะเป็นใหญ่เป็นโต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชินะปัญชระปะริตังมัง รักขตุสัพพทา ชินะปัญชระปะริตังมัง รักขตุสัพพทา ชินะปัญชระปะริตังมัง รักขตุสัพพทา ขอพระชินบัญชรปริตรจงรักษาข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อ แล้วระลึกถึงท่าน พร้อมขอพร หากต้องการที่จะพึ่งบารมีสมเด็จพระจารย์โตนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีบารมีในตนอยู่แล้ว กล่าวคือเป็นผู้ประกอบกุศล ทำความดี เช่นนั้นแล้ว การขอพึ่งบารมีสมเด็จโต จึงจะส่งผลให้ในสิ่งที่ปรารถนานั้นสำเร็จผล สาธุ โปรดกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ